Gee Star เปิดโหมดแซบบลูจิรารัตน์นางแบบตัวจิ๋วแต่ความเซ็กซี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แน่นอนว่าช่วงนี้นั้นฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ แต่ไม่สามารถหยุดความแซ่บของบลูจิรารัตน์ชานันโท นางแบบสาวร่างเล็ก แต่ความเซ็กซี่นั้นเบอร์ใหญ่อย่างมากได้นะครับ และล่าสุดบลูปล่อยความเซ็กซี่อีกครั้งนะครับกับหลากชุดว่ายน้ำสุดปังกันเลยทีเดียว และต้องบอกได้เลยว่ายังคงความน่ารักสดใสแฝงไปด้วยเสน่ห์เหมือนเดิมนะครับกับบลูจิรารัตน์นางแบบสาวที่มีสัดส่วนไม่ธรรมดาเลยนะ โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอคนนี้นะครับกลายเป็นนางแบบสายแซ่บที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะครับก็เป็นที่สนใจไปตลอดเลยนะ และอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสวมบิกินี่สีชมพูเบาๆนะครับพร้อมกับแชร์ภาพเซลฟี่นะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับหนุ่มๆนะครับใจหวิวไปตามๆกันเลยนะ และขณะที่ผลงานต่างๆที่ผ่านมาของเธอนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามากมายจริงๆ ทั้งงานถ่ายแบบรีวิวสินค้า รวมถึงงานนิตยสารชั้นนำอีกด้วย แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่น้องบลูนั้นจะมียอดติดตามในโซเชียลสูงอย่างมาก และปัจจุบันนะครับ Facebook ของเธอนั้นมีแฟนๆติดตามมากกว่า 900,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนว่าเธอนั้นมีความสวยความขาวความแซ่บและหุ่นปังมากๆเลยนะครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้มากกว่านี้นะครับ แน่นอนว่าแอดมินนั้นจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตาม และให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย